สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ทางฝั่งต่างประเทศนะคะ ทั่วโลกเลยพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ สบายดีเด้อพี่น้องนะคะ พี่น้องพี่ใจก็จะพามาสรุปซีนอยของวันที่หนึ่งกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าว่าใครมีโชคมีลาภไหมนะคะ เราไปที่เฉพาะกิจกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ผลเฉพาะกิจอ่าห้าสามแปดเก้าศูนย์เนาะพี่น้องจ๋าสามแปดก็มานะคะ พี่น้องจ๋าสามแปดนะคะ มาคู่อย่างนี้ด้วยข้างบนแล้วก็จับคู่ตรงนี้ให้นะคะสามแปดเนาะ ห้าสามแปดพี่น้องจ๋าห้าสามแปดนะ อ่าสามตัวมานะห้าสามแปดนะคะ อ่านี้เท่ากับห้าสามแปดมา อ่าสามตัวนะคะ ชุดจับคู่นะคะ ชุดจับคู่ข้างบนนะแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาคู่เลยพี่น้องจ๋า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าถ้าใครรูดนะสองเด้งนะคะ ถ้าใครเจาะก็ถ้าใครเอาไปหยิบเจาะก็ได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ อันนี้คือ ชุดรูดนะพี่น้องชุดตัวเด่นรูดนะ นะคะเข้า อ่าต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋าน้อย น้อยพิเศษค่ะพี่น้องน้อยพิเศษผลที่ออก ศูนย์สองสี่ สี่ศูนย์นะคะพี่น้องสองสี่เราก็ไม่ผิดหวังนะสองสี่นะคะพี่น้องจ๋า สองสี่เข้าที่สองนะเข้าที่สองนะคะพี่น้องจ๋าสองสี่แล้วก็ข้างบนเด่นสองชุดรวมเนาะ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์ก็เข้าที่เด่นนะคะ ก็พี่ใจจับชุดไว้ให้สี่ศูนย์นะคะ ก็อันนี้ก็เข้าในชุดรวมเนาะ ชุดรวมด้วยแล้วก็ได้ตัวเด่นสองด้วยนะคะพี่น้อง อ่าเพื่อนๆต้องดูอ่าเลขพี่น้องที่พี่ใจวางด้วยเด้อพี่น้อง ต้องดูที่พี่ใจวางให้ด้วยเด้อว่ามันมีชุดอ่ามันชนกับตัวเด่นไหมนะตัวเด่นนะพี่น้องก็ลองก็ดูด้วยนะคะ ดูตัวเด่นไปเนาะ แล้วก็ดูที่พี่ใจจับคู่ดูว่ามันมีตัวไหนที่ชนในนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปนอยปกติค่ะพี่น้องจ๋านอยปกตินะคะ ผลที่ออกหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ถ้าใครรูดสองเด้งอีกแล้วนะ เก้าเจ็ดนะคะพี่น้องนี่ถ้าเจ็ดใครชอบเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดไปตรงนี้นะเจ็ดเก้าตรงนี้นะคะพี่น้อง นะคะก็จะเป็นเก้าเจ็ดเนาะ พี่ใจก็เบลอที่จะเขียนจะเขียนหกนะตัวนี้ พี่ใจจะเขียนหกให้นะไปเขียนเก้านะคะพี่น้องแต่ว่าเขาก็มาเนาะ เก้าบนเก้าล่างนะพี่น้องรูดนะคะอันนี้ รูดนะ รูดเท่ากับสองเด้งนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คือถ้ามันมีเลขเด่นเข้าบนเข้าล่างเขาเรียกว่าสองเด้งนะคะ เข้าเก้าเจ็ดเนาะเข้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะคะพี่น้องแต่ว่าในชุดรวมเนี่ยตัวเด่นไม่มีนะแต่ว่าตัวอันนี้คือพี่ใจพูดอยู่แล้วว่าฝั่งนี้ก็คือ อ่าแยกเด่นให้สำหรับอ่า เอฟ ซี สายรูดเนาะไม่ผิดหวังนะพี่น้องจ๋า อันนี้รูดนะคะเก้าบนเก้าล่างเนาะได้รูดนะคะพี่ใจจะเขียนไว้อย่างนี้ อันนี้ในชุดรวมชุดรวมนะคะพี่น้องจ๋าสามแปดก็ในชุดรวมเนาะแล้วก็สามตัวบนเข้าเลยนะคะ ต่อไปนอย วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋านอย วี ไอ พี ผลที่ออกห้าห้าสามนะคะก็น่าจะเข้าที่สามห้าเข้าตัวเด่นนะสามห้าข้างบนก็มีแล้วพี่ใจก็จับชุดไว้ให้สามห้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เนาะสามห้าเข้าในชุดรวมแล้วก็เข้าวิ่งรูดเด่น สามเข้าคู่กับห้านะคะไปจับคู่กับเด่นสามเนาะพี่ใจก็มีให้ข้างบนเห็นไหมคะ นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็หนึ่งสองค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองก็มาในสองตัวกลับนะเข้าที่เด่นสองแล้วก็พี่ใจก็มีสองให้ตรงนี้เลขพี่น้องของห้าเห็นไหมคะ อันนี้ก็ได้ อ่าเข้านะคะพี่น้องเข้าในชุดรวมด้วยนะคะ อันนี้เข้าทั้งห้าและสองเลขพี่น้องมาด้วยกันเลย ส่วนมากเขาจะชอบมานะพี่ใจก็พูดประจำเด้อพี่น้อง นะคะโอเคยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาหยิบจับเอานะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ยินดีที่ได้ข้าวเนาะพี่ใจก็ได้หยดกระปุกเยอะนะเมื่อวานโอเคเลย นะคะพี่น้องจ๋าต่อไปต่อของวันที่สองนะคะก่อนจะไป รับชมของวันที่สองก็มาฟังคำเตือนกันก่อนตามกฎกติกาของพี่ยูเขานะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ พี่น้องคะ รับชมเพื่อความบันเทิงรับชมความสนุกสนานเนาะ โอเคพี่จะให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์แปดเก้านะคะเลขพี่น้องเลขตัวจับคู่อันนี้ใช้จับคู่พี่ใจก็ลืมเขียนให้ ใช้จับคู่ นะคะสองตัวสามตัวนะ อ่ะสำหรับตัวเด่นพี่ใจก็วางให้นะคะเพื่อนๆดูตามนี้ใครชื่นชอบตัวนี้ก็หยิบจับเอาไปนะคะไม่ชอบก็ผ่านไม่ว่ากันเนาะ ตัวเลขมันเป็นเพียงการคำนวณนะคะจัดให้ และส่วนเจาะแยกสีน้อยก็เหมือนเดิมพี่ใจก็เขียนไว้ให้ เน้นรูดนะคะสำหรับ สายรูดสายเบิ้ลนะเลขพี่น้องเลขสูตรนะคะ ก็ตามนี้ค่ะพี่น้องจ๋าก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะคะพี่ใจไปหาช้าก็ขอโทษขออภัยนะด้วยหน้าที่การงานมันก็ยุ่งเหลือเกินนะคะพี่น้องจะพยายามไปหาพี่น้องทุกคนนะคะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันเลยค่ะสวัสดีค่ะ